สวัสดีทักทายทุกคนจ้า นี่ให้ชมผ้าไหมอิตาลีลายการ์ตูนนะคะ การ์ตูนรุ่นนี้มีสามสีนะ มีสีอะไร มีสีแดงนะคะ สีที่มีมีแดงแล้วก็สีดำ จะเป็นลายการ์ตูนชั่งกิโลเลย เอาไปตัดเย็บเสื้อกางเกง หรือทำเป็นชุดเดรสได้นะคะ แบบนี้เลยลายน่ารักน่ารักเลยค่ะ นี่ใครสนใจก็สอบถาม inbox เข้ามาหน้าเพจร้านตั๊กกี้ผ้าชั่งกิโลได้นะคะ แล้วก็ส่วนลายนี้อ่าเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปยาวประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ขออัดหน่อยแล้วกันนะคะ นี่ <coughs> อันนี้มีแปดสีทั้งหมดมีแปดสีนะ ลูกค้าขอดูสีดูลายเพิ่มเติม inbox เข้าหน้าเพจร้านตั๊กกี้ผ้าชั่งกิโลได้นะคะ มาเดี๋ยวจะให้ดูผ้าลายสวยๆอันนี้แบมเบิร์ดแบมเบิร์ดก็จะมีหลายสีนะคะ ออเดอร์จัดประมาณยี่สิบกว่าโลขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่จัดออกไม่ทันนะคะ นัดวันพฤหัสวันนี้วันศุกร์แล้วมันออกไม่ทันจริงๆ เพราะว่าออเดอร์มันล้นมือ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บ้านเมื่อวานออกในห้าแค่เอ่อห้าสิบกว่าบ้านนะคะ เพราะว่าเราจัดไม่ทันจริงๆค่ะ จัดไปด้วยแล้วก็ รีวิวผ้าไปด้วยนะคะแม่ค้าจะทำควบคู่กันไป ทำสูงสุดห้าสิบสุดยอดแล้วค่ะ ปกติอยู่ที่สามสิบออเดอร์ต่อวันที่นี่เราหยุดหลายวันเราก็เลย เอ่อออเดอร์ค้างหน่อยค่ะ แต่ก็แจ้งลูกค้าแล้วแหละว่า เออเรา อยู่ต่างจังหวัดนะไม่อยู่กี่วันอย่างเงี้ยอ่ะลูกค้าก็โอเคนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะมีแต่ลูกค้าประจำลูกค้าใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆลูกค้าใหม่ก็เป็นลูกค้าประจำได้นะคะ นี่ อันนี้แบมเบิร์ดนะชูนี่คือแบมเบิร์ดนะแบมเบิร์ดมีหลายสีเดี๋ยวชูให้ดูเรื่อยๆนะคะ แม่ค้าก็จะอัดคลิปรีวิวสินค้าไปประมาณนี้แหละอ่านี่แดงแดงก็สีสดหน่อยสวย อันนี้ก็แบมเบิร์ดแบ่งสามหลาหกหลาได้สำหรับท่านใดใช้ไม่เยอะส่งขั้นต่ำที่สามโลห้าโลนะคะ ถ้าไปได้ถ้าไปไม่ได้จริงๆสองโลแม่ค้าขอแค่สองโลถ้าโลเดียวก็ มันก็ไม่คุ้มค่าส่งลูกค้านะคะบางทีเราเราชั่งกิโลโลเดียวมันก็ยังไงอยู่ปกติที่นี่เขาขายชั่งกิโลก็อยู่ที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลแม่ค้า rate ต่ำสุดแล้วอยู่ที่สามถึงห้ากิโลเด้อ นี่ค่ะลายผ้าเขาจะอัปเดตลายผ้าเรื่อยๆมันมีเยอะแต่อยู่ข้างนอกยังเอาออกยังเอาเข้ามาไม่หมดเพราะว่าพื้นที่มันมันแคบนะคะเพราะว่าเรามีชั้นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สีฟ้าลายเชิงลายเชิงก็มีหลายหลายหลายสีเหมือนกันนะคะลายเชิงมีหลายสี อ่าเมื่อวานหาแชทลูกค้าไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน <laughs> จัดให้หรือยังไม่รู้เพราะว่า งานค้างเยอะมากเลยค่ะตอนนี้อันนี้สีม่วงเดี๋ยวจัดให้ลูกค้าอีกเจ้านี้สิบโล ก็คือเราพยายามเคลียร์ออกทุกบ้านนะคะไม่อยากให้มันค้างเยอะ ลูกค้าก็เออเดี๋ยวว่าช้าว่าอะไรบางทีมันคิวจัดมันก็มีอะค่ะบางทีเราก็จะกระโดดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็คนคนที่มาก่อนเรารับงานไว้อย่างเงี้ยมันก็จะ ช้าค่ะนี่นี่สีม่วงสวยมากเนี่ยสีม่วงสวยมากค่ะ สีม่วงอุ้ยสีม่วงนี่สวย สีสด สีม่วง สีกรม สีเขียว คือตัวนี้หมดแล้วนะ อ่าลายผ้าให้ดูเขาจะประมาณนี้นะคะ ชิ้นเขาใหญ่นะ อ่ามันมันเริ่มต้นที่สามหลาถึงสิบหลาได้เลยอ่ะ บางชิ้นก็สองโลสามโลมันใหญ่ค่ะลูกค้านี่ แต่ใช้ไม่หมดลูกค้าอยากแบ่งแบ่งอยู่ที่สามหลาได้นะคะ นี่ ลายสวยเนี่ยสวยมาก บางคนเขาเอาไปทำใส่เองอยากลองดูก็สามโลขั้นต่ำนะคะ บางเจ้าเขาเอาไปทำขายเขาก็ซื้อจำนวนเยอะหน่อยค่ะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ เรามีเรทราคาคุยกันได้ค่ะ ซื้อเยอะมีลดนะคะนี่ อันนี้สีกรมลายเชิงนะ สวยมาก อันนี้ก็หมดแล้วแหละ โชว์ให้ดูลายสวย มันสวยมาก ชอบลายค่ะ ผ้าตัวนี้เอาไปทำชุดทำเสื้อได้นะคะ ผ้านิ่มค่ะหนึ่งกิโลได้ผ้าประมาณเก้าถึงสิบหลาหน้ากว้างอยู่ที่สี่สิบสี่นิ้วของผ้าแบมเบิร์ดนะคะ ลายผ้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆสลับไปเรื่อยๆค่ะ ตามกระแสตามแฟชั่นตามโรงงานก็ออกมาเลย เนี่ย อันนี้ก็สวย อันนี้เขียว เขียวเข้ม อันนี้เขียวเข้มดอก ดอกเขาจะดอกใหญ่หน่อย มันจะตัดสีค่ะ มัน มันจะออกไปทางโทนแบบ ฉุดฉาดนี่นี่ถ้าเป็นช้าง ช้างแบมเบิร์ดก็ <coughs> ก็มาแล้วผ้าฝ้ายก็มาแล้ว แต่ยังไม่เอาขึ้นโชว์เพราะว่า ดึงออกจากม้วนไม่ทันค่ะเมื่อวานไปเอาผ้ามารถหนึ่งหลังจากที่หยุดไปหลายวันแล้วนัดรับผ้า ไมโครไมโครช้างมีหมดนะคะ ไมโครช้างมีแต่ว่าขอดูลายได้ขอดูสีได้เรา ของของมีเยอะแต่ว่าเราไม่ได้ออกมาเพราะว่า มันรีวิวไม่ทัน อันนี้ช้างแบมเบิร์ดนะ ช้างแบมเบิร์ดก็มีหลายสีเหมือนกันค่ะ เราจะชั่งกิโลเหมือนกันอยู่ที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะหนึ่งกิโลของแบมเบิร์ดก็อยู่ที่เก้าถึงสิบหลา ถ้าหนึ่งกิโลของไหมอิตาลีก็อยู่ที่หกถึงเจ็ดหลานะ หน้ากว้างของไหมอิตาลีก็อยู่ที่หกสิบนิ้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ลายผ้าก็ประมาณนี้เลย จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กับผ้าลายผ้าสวยๆจ้ะ